ขณะที่ตำรวจกองปราบก็ส่งทีมหนุมานไปคุมตัวเฉอจื้อเจียง เจ้าพ่อเว็บพนันและสแกมเมอร์รายใหญ่จากเมืองชเวโกโกของเมียนมา ส่งกลับไปดำเนินคดีที่ประเทศจีนนะคะ หลังจากที่ถูกตำรวจไทยเนี่ยจับตัวได้ตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองบังคับการปราบปรามได้คุมตัวนายเฉอจื้อเจียง ผู้ต้องหาตามหมายจับตำรวจสากล จากเรือนจำกลางคลองเปรมไปที่สถานีตำรวจภูธรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิส่วนหน้า เพื่อรอส่งตัวกลับจีนตามคำสั่งศาลอุทธรณ์โดยมีพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เดินทางมาร่วมส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนในครั้งนี้ด้วยทันทีที่มาถึงทางชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานได้คุมตัวนายเฉอลงมาจากรถเจ้าตัวก็ไม่ได้ตอบคำถามใดๆกับผู้สื่อข่าวนะคะ แล้วก็แสดงสีหน้าเรียบเฉย ในขณะเดียวกันมีเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงจากจีน และเจ้าหน้าที่จากสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย เดินทางมารับตัวนายเฉอ ซึ่งมีรายงานว่าเครื่องบินส่งตัวออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิไปยังจีน เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังได้เปิดเผยถึงสาเหตุที่ทางการไทยส่งตัวนายเฉอล่าช้าถึงสองปี เพราะว่านายเฉอส่งทนายความยื่นคัดค้านการส่งตัวกลับประเทศจีน แต่สุดท้ายทุกศาลก็มีคำตัดสินว่าการส่งผู้ร้ายข้ามแดนนั้นชอบด้วยกฎหมาย จึงนำมาสู่การส่งกลับประเทศจีนในวันนี้ทางนี้นายเฉอยังคงให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา แต่จากพยานหลักฐานยืนยันแน่ชัดว่านายเฉอคือผู้สร้างคาสิโนรายใหญ่และเว็บพนันออนไลน์ รวมทั้งเป็นผู้มีอิทธิพลในเมืองชเวโกโกของเมียนมา และยังเป็นผู้สร้างคาสิโนในเกาะกงของกัมพูชา จนถึงขั้นขอสัญชาติกัมพูชาได้อีกสัญชาติหนึ่งด้วย
ส่วน